สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาขัดตู้เย็น ขัดตู้เย็น ตู้เย็นเนี้ยมันเป็นตู้เย็นที่แบบเก่าแก่มากๆ เก่าแก่มากๆ แล้วก็มันมีทั้งคนแก่ใช้เด็กใช้เนาะ มันก็จะสกปรกนิดนึง รอยอันนี้คือมันเข้าเนื้อแล้ว มันเป็นสนิมแล้วนะคะ มันเป็นสนิมแล้ว คือเราต้องทำใจ มันทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ว่ารอยสติ๊กเกอร์เนี่ย สติ๊กเกอร์ที่เห็นเนี่ย อันนี้คือเหมือนกับแกะแล้วมันหลุดเนาะ มันก็จะเป็นรอยสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวนี้จะมาขัดด้วยนี่นะคะ ฟองน้ำนาโน ฟองน้ำมิสซิสวาว ฟองน้ำที่ไม่ใช้น้ำยานะคะ อันนี้คือตัดแบ่งแล้วก็เหลือจากที่เคยใช้แล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาใช้ ฟองน้ำตัวนี้ขัดนะคะ อันนี้คือน้ำเปล่านะคะ ชุบน้ำนะคะ ชุบน้ำเปล่าแล้วก็บีบหมาดๆ บีบแบบนี้นะคะ ฟองน้ำจะไม่เสียทรงนะคะ นี่ อันนี้เราก็มาขัดเลยนะคะ อันนี้คือเป็นฟองน้ำที่ไม่ใช้น้ำยานะคะ ฟองน้ำไม่ใช้น้ำยา จะเห็นสกปรกนะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย นี่เช็ดนี่ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ เป็นฟองน้ำนวัตกรรมของญี่ปุ่นนะคะ ไม่ใช้น้ำยานะคะ ไม่ใช้น้ำยา อันนี้ตัด แกะสติ๊กเกอร์นะคะ อันนี้เป็นรอยสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวจะให้ดูรอยสติ๊กเกอร์อันนี้นะคะ เราต้องจิกจิกนิดนึงเนาะ จิกจิกนิดนึง ออกไปแล้วรอยนึง อันนี้เหลือรอยนี้นะคะ รอยนี้นะ รอยนี้นะ เอามือจี้ไว้เนาะนี่ ถ้าเป็นรอยสติ๊กเกอร์นะ ใช้เล็บจิกจิกนิดนึงค่ะ รอยสติ๊กเกอร์ หมดแล้ว ออกไปแล้ว เห็นไหมคะ มันออกค่ะ แต่ถ้ารอยอะไรที่มันฝังลึกเนี่ย มันอาจจะไม่ออกนะคะ อันนี้รอยสติ๊กเกอร์อันหนึ่ง อะไรที่มัน คราบสกปรก ถ้ามันฝังลึกนะคะ นี่ดำเลย ถ้ามันฝังลึกมันอาจจะไม่ค่อยออกนะคะ แต่ถ้ามันยังไม่เข้าเนื้อเนี่ย ออกค่ะ จะเห็นรอยแตกต่าง อันนี้ขัดแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ขัดนะคะ นี่รอยนี้ยังไม่ได้ขัด แต่ข้างบนขัดแล้วนะคะ เอี่ยมขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูรอยสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะคะ รอยสติ๊กเกอร์ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เนี่ย นี่สติ๊กเกอร์เต็มเลย หลายจุดมากเลยสติ๊กเกอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันออกขนาดไหนนะคะ นี่ออกแล้ว เดี๋ยวดูรอยตรงนี้ รอยตรงนี้ เห็นชัดไหมเอ่ยเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ นี่เดี๋ยวดูรอยตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เอามือจี้ไว้ อันนี้เป็นรอยสติ๊กเกอร์นะคะ สติ๊กเกอร์ว่าแบบเด็กๆเนาะ เด็กๆก็จะเอา สติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นมาแปะ พอเราเอาสติ๊กเกอร์ออก อันนี้ยังมีเทปใสอยู่เนาะ เอาออกก่อน นี่ <laughs> เทปใส นี่ อันนี้มันก็จะมีรอยสติ๊กเกอร์ค้างอยู่เอาออกหมดแล้วเห็นไหมคะ นี่ไม่มีแล้ว ดูตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันยังมีค้างอยู่เนาะ แกะออกก่อน อันไหนที่มันยังมีแบบสติ๊กเกอร์ติดอยู่ก็ออกก่อนเนาะ แล้วก็ถูเลยค่ะ หมดแล้ว ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เห็นไหม ขยับกล้องนิดนึง โอเค นี่เนาะ นี่ตรงนี้ ตรงนี้กับตรงนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง เห็นชัดไหมคะเนี่ย ริงรอยสติ๊กเกอร์ ออกหมดเลย รอยสติ๊กเกอร์ออกหมดเลยค่ะ รอยสติ๊กเกอร์ออกหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูช่วงนี้ เรามาดูช่วงนี้ ช่วงนี้มันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูคราบสกปรกตรงนี้นะคะ ถ้าตรงไหนที่มันเป็นสนิมแล้ว มันไม่ออกแน่นอนค่ะ ถ้ามันเป็นสนิมแล้วมันจะไม่ออก เพราะสนิมคือมันเข้าเนื้อเนาะ แต่ว่าก็ทำให้มันสะอาดขึ้น สนิมอะมันจะเข้าเนื้อไปแล้วอันเนี้ย ให้ดูข้างล่างลงไปนิดนึงนะคะ